สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเพื่อนๆพี่ๆน้อง
เอ็มซิดแซ่ซิดซ้ายแน่แอบแอบเนี่ย
ยินดีต้อนรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่อง YouTube ออยดัมซิ่งดินด่วนเมืองอุบลนะครับ กับภารกิจวันนี้นะครับ ล้าง เอส เอช สองร้อยสิบขึ้นหกนะครับ ไม่เยี่ยมนะครับ ล้างออกแล้วเป็นแต่มีแห้งน้ำ ครับคุณพ่อ มีใจเจริญรุ่งเรืองนะครับของเรา ทำการล้างอยู่ที่ คาหล่อนะครับ ล้างแล้วก็ไม่ยำดีครับ ชั่วโมงบินอยู่ที่ สี่พัน กว่าชั่วโมงนะครับ ยังเอี่ยมนะครับสดใส หล่อเหลาเอาการนะครับ เอส เอช สองร้อยสิบจุดหกค่ายซูมิโตโมนะครับ ซูมิโตโมทั้งใจครับผมจากใจหนุ่มออย คนล่าฝันนะครับผม ทางสองยูทูบออยดัมซิ่งดินด่วน เมืองอุบลนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยครับพ่อแม่พี่น้อง ทุกผู้ทุกคนทุกท่านครับผม ไม่ยำครับล่างออกแล้ว
พอไร ตักน้ำสาดใส่ปั๊มเฟื่องสวิงเนี่ย ตักน้ำสาดใส่ปั๊มเฟื่องสวิงเนี่ย เฟื่องสวิงนะ มันไม่กี่ดินอยู่หัน
ให้อาจารย์ประหยัดหน่อยวันเติมมันให้เจ็ดร้อยเฮาอยู่นะครับ
เอ็มเอาผาเช็ดออกให้ได้เอ็ม
ขับล้างโดยอาจารย์หน่อยนะครับ สายจกปทุมราชครับผม หล่อแล้วเอาการครับผม คุณพ่อมีไซเจริญรุ่งเรืองแล้วนะครับ คันที่สองของภารกิจล้างนะครับ หลังจากลุยงานมา ตลอดแดงจนหน้าฝนถึงเดือนตุลานี้นะครับ ล้างรองานนะครับ ล้างรอ ออกงานนะครับ ทีมงานนจกบุญประเสริฐรุ่งเรืองพาณิชย์นะครับรับเหมาถมที่นะครับ ขุดสระขุดโขงน้องนาโมเดลนะครับปั๊บให้ปรับหน้านะครับ คุณหัวดอกข้องทำถนนนะครับ ให้คิดถึงหนุ่มบอยคนลาฟันได้นะครับผม ติดต่อสอบถามทาง เฟซบุ๊ก หนุ่มบอยคนลาฟันนะครับ ทางเพจกะหจกบุญประเสริฐรุ่งเรืองพาณิชย์นะครับรับเหมา ขุดโคกน้องนาโมเดลนะครับผมรับออกแบบศึกษาดูหนังงานฟรีนะครับ ทั่วไทยนะครับผม ปั่นล่างทำส่งล่างนะครับ ไม่เยี่ยมเลยครับ มองล่างรถเท่ากับ มอเจาะนะครับ ล่างรถได้ดีนะครับสะอาดนะครับ ล่างสามสี่คนนะครับมัน ล่างแต่เช้านะครับเอาจนหอดบ่ายโมงกับบ่ายสองครับ ยังบ่ได้กินข้าวเที่ยงอยู่นะครับ เพื่ออยากให้ล้างรถแล้วเร็วๆนะครับ นี่ครับ ปั่นกระต่ายนะครับนี่ครับ มีขี้ดินพอดีเลยครับล้างออกดีนะครับเพราะว่าเป็นภาษาอีสานเฮานะครับผม นี่ครับมาที่แรกผมก็จะเอาลงแซ่นี่นะครับ เอาลงนี่ก็ ท่วมเอวพอดีนะครับบ่บ่ถึงขอบลำๆนะครับ ไม่เยี่ยมครับไม่เยี่ยมล้างออกแล้ว ล้างเนียนๆครับ ก็มีใส่ เรื่องรุ่งเรืองนะครับ หลังจากงานมาก บ่ได้พักนะครับ ล้างออกพักก่อนนะครับ เพื่อรองาน เพื่อรองาน นะครับออกเดือนตุลานี้นะครับผม ขอขอบคุณขอบคุณนะครับ พ่อแม่พี่น้องนะครับที่ใช้ที่มือบริการทีมงานหจกบุญประเสริฐรุ่งเรืองพาณิชย์มาตลอดนะครับ เพราะว่าเป็นงานขุดสระ หรือว่าขุดโคกหนองนาโมเดลนะครับผม หรือว่า ขุดห้วยลอกคลองทำถนนนะครับ ปรับใหม่ปรับหน้านะครับสมทีนะครับ คิดถึงทีมงานหจกบุญประเสริฐรุ่งเรืองพาณิชย์นะครับขอขอบคุณขอบคุณลูกค้าเก่าและลูกค้าใหม่ทุกท่านนะครับที่ใช้บริการทีมงานหจกบุญประเสริฐรุ่งเรืองพาณิชย์เฮาเนาะเพราะว่าเป็นงานขุดสระขุดโคกหนองนาโมเดลนะครับปรับใหม่ปรับหน้านะครับผม ขุดห้วยลอกคลองนะครับผม ใหญ่รถหมู่นั้นนะครับที่ใช้บริการทีมงานหจกบุญประเสริฐรุ่งเรืองพาณิชย์เฮานะครับ ขอขอบคุณขอบคุณเป็นอย่างสูงจากใจหนุ่มมอยคนลาบฟันนะครับ เบิ่ง วิธีการล้างรถนะครับของทีมงานหจกบุญประเสริฐรุ่งเรืองพาณิชย์เฮานะครับ มาเจาะมองล้างรถนะครับผม สุดยอดครับ เดี๋ยวมาดูนะครับอีกไม่นานอาจารย์หน่อยนะครับจะเดินขึ้นเทนเดอร์ให้ดูนะครับ ไม่ไม่เยี่ยมเยี่ยมครับ หลังจากลุยงานมา บ่ได้พักนะครับ เป็นไงครับอาจารย์ประหยัด
ครับล้างรถ
ด่างโลดครับมือด่างโลด
ส่องไหนครับนี่ส่องไหนนี่
<laughs> ซ่องควาด <laughs> ซ่องควาดครับซ่องควาด <laughs> หยอกหยอกนะครับ มากับเสียอิมนะครับ ผู้ดังรถซอยนะครับ ขอขอบคุณขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ทีมงานเฮา เอาเอ็มมันคือใส่เกือบกู ฮะ เอาเข้าไปใน เคลื่อนเวียไปแล้ว รถ สิบล้อสิบสองล้อก็ขึ้น เปียแบบนี้เลย แบบขวานี่ วันนี้ก็ขอขอบคุณขอบคุณทางนายกการนะครับนายกอบตนะโอ้นายกบริหารส่วนจังหวัดอุบลนะครับ ที่ส่งรถเกียรติกับรถบดนะครับ มาเกียรติทางให้ชาว ตำบลคำไหลเฮานะครับเนาะขอขอบบุญขอบคุณทางนายกการนะครับ ที่ส่งรถเกียรติรถบดมาเกียรติทางให้ ทางชาวบ้าน ตำบลคำไหลเฮา ได้ไปง่ายมาง่ายสะดวกสบายนะครับ ทุกเส้นทางนะครับหม่องใดนะครับ ที่เป็นหลุมเป็นบ่อ บอกท่าน นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลเฮาได้นะครับ เพิ่น ยินดี ต้อนรับพ่อแม่พี่น้องนะครับ ที่ทางบ่ดีนะครับ ให้บอกนายกการนะครับ ขอให้บอกกับนายกการจัดให้ครับผม กับการมาเกียรติทางนะครับเบิ่งครับ เอารถเกียรติและรถบดนะครับ มาบดให้นะครับ ให้ ทางเป็นหลุมเป็นบ่อนะครับเพิ่นก็เกียรติให้เที่ยวไปง่ายมาง่ายเนาะครับแก้ขัดไปก่อนนะครับช่วงหน้าฝนนะครับ หน้าแล้งก็จังจะมีงบประมาณมาเฮ็ดนะครับ ผม ขอขอบบุญขอบคุณไปทาง ชาวจังหวัดอุบลนะครับ ทางนายกการนะครับ เป็นนายก เขต จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ที่ส่งรถบด และรถเกียรตินะครับ มาเกียรติทางเส้นห้วยหมากคำบอนนะครับ ผมขอขอบบุญขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ผม จากใจหนุ่มออยคนลาฝันนะครับ ขอบบุญขอบคุณแทนพ่อแม่พี่น้องชาว ตำบลคำไหลเฮานะครับชาวบ้านห้วยหมาก ชาวบ้านบ้านห้วยหมากบ้านคำบอนนะครับได้ไปง่ายเที่ยวไปง่ายมาง่ายไปสะดวกสบายนะครับ ผม จากทางเป็นหลุมเป็นบ่อเพิ่นกะ เฮ็ดเกียรติ ให้ไปง่ายมาง่ายบ่มีหลุมมีบ่อเด้ครับ ไปง่ายมาง่ายนะครับมาดู เอช เจ็ดร้อยนะครับ ว่าจะขึ้นได้ไหมนะครับ ถอยลงรอบก่อนนะครับได้เอา เอส เอช สองร้อยสิบเรามา ลันก้นนะครับลันท้ายนะครับขึ้นนะครับ เพราะว่า ยิง ดี แอล ไม่ได้นะครับยังไม่ได้ต่อยิง ดี แอล นะครับ เอส เอช เอส เจ็ดร้อยเรานะครับคันนี้ครับผม ต่อมาจากอู่ทรายใหญ่รุ่งเรืองกิจนะครับอยากได้รถเทนเดอร์สวยๆนะครับ ติดต่อ อู่ทรายใหญ่รุ่งเรืองกิจได้ครับที่เบอร์โทรศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง สาม ห้า ห้า สาม เจ็ดนะครับไม่ผิดหวังนะครับอู่ทรายใหญ่รุ่งเรืองกิจครับผม รถเทนเดอร์ เอช เจ็ดร้อยแต่งหล่อแต่งสวยทุกคันครับ รอดไม่รอดครับ เป็นยางเรเดียนนี่ครับ สองเพาครับต้องรอดครับผม โอ้โหครับบ่มุนนะครับ ครับโดยเสียเอ็มนะครับ โยกเยกโยกเยก มีสอดเด็ดครับมีสอดเด็ดโอ้ ยังพ้นด่างออกดีนะครับเพราะว่ายังขั้นของอาจารย์ประหยัดหน่อยเอาหวานนะครับขั้นคุณพ่อมีโชคเจริญรุ่งเรืองนะครับ ที่กำลังย้ายมาจากบัวใหญ่นะครับกำลังเดินทางมา ขึ้นโลเบียดเสียปีซ่ามานะครับผม มาดูครับ อาจารย์หน่อยจะล้างรถให้อาจารย์ประหยัดน้อยเอวหวานนะครับผม <laughs> เด้อได้เด้อได้ ถอยมาถอยมา เอามาข้อขึ้นข้อนะยัด ข้อล่างดีหลายโอ้ย เจ็ดร้อยจอด เตรียมท่าจะให้อาจารย์หน่อยขึ้นแล้วนะครับ แดดร้อนจัดครับวันนี้ครับ ฟ้าเปิดนะครับ พรุ่งนี้น่าจะได้วิ่งดินนะครับ ไปหาเห็ดบ่
เออไปรอมังกร
บ่ให้รถเปื้อนเด้ออาจารย์ประหยัดหน่อยเอาวาน <laughs> เรื่องกับอาจารย์หน่อยจะล้างรถให้อาจารย์ประหยัดหน่อยเอาวาน <laughs>
ดูนะครับโอ้โหครับ ห้วยค่าค่ายมันหลายได้ไอ้อาร์ต ไอ้ไม่โคร่างไงค่าค่ายมันหลายได้
ล่างออกได้ครับ เยี่ยมนะครับไม่เยี่ยมดีนะครับ ทีมงานเรา ใส่ใจทุกผลงานนะครับผม ขอให้พ่อแม่พี่น้องบอกนะครับ ติดต่อมาได้ครับเป็นงานเกี่ยวกับแมคโครครับรถเทนเดอร์ใหญ่ผู้โดยสารครับเกี่ยวกับรถไถรถดำนะครับ ขุดห้วยดอกคลองนะครับผมขุดสาทมที่นะครับถือว่าเป็นขุดโคกหนองนาโมเดลนะครับทีมงานหจกบุญประเสริฐรุ่งเรืองพาณิชย์ยินดีรับใส่พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮานะครับ ครับอาจารย์หน่อยจะเดินขึ้นนะครับ อย่างนิ่มๆนะครับผม อาจารย์หน่อยนะครับมือหนึ่งประจำทีมงานหจกบุญประเสริฐรุ่งเรืองพาณิชย์เรานะครับ เดินขึ้นแบบนิ่มๆครับ ค้ำเราต้องผู้ขี่ค้ำตรงนี้นะครับเพื่อไม่ให้น้ำหนัก ทิ้งตัวลงที่ตัวนี้มากนะครับ เป็นเทคนิคการเอาขึ้นแบบนิ่มๆนะครับ ของอาจารย์หน่อยนะครับ สายจบปทุมราชเฮานะครับผม คันนี้ยังไม่ถึงสองปีนะครับ เพิ่งได้ปีห้าหกเดือนเจ็ดเดือนเองนะครับ
บ่ล่างหรอกว่าหน่อย ขึ้นรถ ล่างออกอยู่อ่ะ เดี๋ยวเอาขั้นของไอ้ยัดมาอยู่ขึ้นรถจังน่ะ ฮะ ขึ้นนี้ได้ เอ็มเอ็มเบียร์พี่แน่
เจ็ดร้อยเรานะครับ กำลังจะเอา มารับพ่อมีชัยเจริญรุ่งเรืองนะครับ เข้าไปจอด พัก ที่สำนักงานหจกบุญประเสริฐรุ่งเรืองพาณิชย์นะครับผม เพื่อรองาน หกสี่หกห้านะครับออกมานะครับ
โอ้ยเบิ่งไอ้ที่ถอยรถ เอ็ม เบียดพี่กันยังวะ ตรงไปเลยตรงไปเลย
สิบล้อปอจูนครับ เสียปอนะครับ อยากแดงอยากประหยัดนะครับต้องยกให้พี่ปอเลยนะครับ เบิ้ลตัดแรงจัดนะครับ
เอ็ม เอ็ม เบียดพูนเนี่ย
โอ้ครับรอคู่กันจริงครับรอแล้วเอาการครับ สายเหลืองครับผมมักสีเหลืองนะครับ เฮ็ดเจ็ดร้อย
ฮะ นี่แกข้าน้องเจ้าอยู่
ยังไม่ล้างนะครับเพราะว่าจะได้บรรทุก เอส เอช สองร้อยสิบ เอฟ หก ของอาจารย์ประหยัดน้อยอาวานมาล้างอีกหนึ่งคันนะครับ มาดูวิธีการเอารถขึ้นนะครับ อาจารย์หน่อยนะครับเดินขึ้นแบบนิ่มๆครับ การขึ้นรถแบบนิ่มๆต้องยกให้อาจารย์หน่อยนะครับผม ดูนะครับขึ้นได้นิ่มมากนะครับอาจารย์หน่อยครับผม หัวยุบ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 นะครับ หัวถุงลมนะครับผม เอส เอช เอส เอช โอ เอส เอช เจ็ดร้อยนะครับ <laughs> จักสิภาคแมคโครจักสิภาครถ เอช เจ็ดร้อยนะครับผม ขออภัยนะครับ YouTube มือใหม่นะครับการเบาการจากอาจจะ หัวด้านของนะครับ ดูนะครับ ไม่มีก้อนดินเลยไม่มีดินติดเลยนะครับ เราล้างนะครับ จากนั้นเราก็ เคลือบ จี ดี พี ไว้นะครับตั้งแต่ออกมาวันแรกนะครับ เพื่อจะไม่ให้หินเกาะนะครับผม โอ้ครับ รอเราเอาการครับผม เดี๋ยวไม่กินข้าวอยู่เด้อ
พอแล้วพอแล้ว
โอ้ครับไม่มี ก้อนดินติดเลยนะครับ สะอาดมากนะครับ ถึงสำนักงานหจกบุญประเสริฐรุ่งเรืองพาณิชย์เราก็จะเคลือบน้ำมันไว้นะครับ เข้ากันมากครับ เอช เจ็ดร้อย กับซูมิโตโมสองร้อยสิบนะครับ น้ำหนักสมบูรณ์ได้กันครับ วิ่งไป
พอหน่อยพอหน่อยกระจกกระจก กระจกกระจก
ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามช่องออยดินดวนสีมุงช่องออยดัมซิ่ง ดินดวนเมืองอุบลนี่แหละครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามนะครับผมเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ หนุ่มบอยคนลาฟันนะครับ ใครที่เข้ามาชมส้มคิด ช่อง ออยดินดวนลำซิ่ง เมืองอุบลนะครับก็ขอให้ร่ำรวยอยู่ดีมีแห้งสุขผู้สุขคนนะครับการงานเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองนะครับหาเงินหาทองมันมานะครับขอกราบคำว่าสวัสดีครับผม